ตรงนั้นเลยครับที่ผมขึ้นไปอ่ะ โอ้โหมันไงสุดยอดมากอะ ลุยครับอีก หนึ่งจุดแปด กิโล โอ้ my god ดูทาง เฮียขึ้นมานิดเดียวเหนื่อยละ เหนื่อยเกิน เดินแป๊บเดียวเองนะเนี่ย โอ้ โหหินอะไรเนี่ย ขยันกันจริงๆให้เราเดินขึ้นมาจะตายละ โอ้ ดู โอ้ โหขึ้นมาได้ไงเนี่ย โอ้ย เหนื่อย ฝนตกอ่ะโอ้ my god ยอด ว้าว ดูอ่ะ โอ้โห ฝนตกแป๊บเดียวแล้วเนี่ย โอ้โห ฝนตกแป๊บเดียวนะเนี่ย โอ้ my god คุ้มค่า ว้าว โอ้ โอ้ ฝนตกนิดเดียวเองนะเนี่ย โอ้ my god โอ้ โอ้ ว้าว สวยจัง โอ้ โห